วันนี้เราก็มาเที่ยวกรุงเทพกันนะคะทุกคน ถนนราชดำเนินอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะ เรากำลังจะเดินทางไปที่พระบรมมหาราชวังนะคะ เราก็ได้นั่งตุ๊กตุ๊กนะคะ ชมพระบรมมหาราชวังนะคะ ถนนราชดำเนินนะคะ เราก็เดินทางไปกับชาวต่างชาติเลยค่ะ สียามค่ำคืนสวยมากเลยนะคะ พวกเรา say hi กันหน่อย นี่นักท่องเที่ยวกิตติมศักดิ์นะคะ พวกเราก็เดินทางนะคะมาที่ข้าวสารนะคะ ก็คือถนนข้าวสารข้าวสารโรสนั่นเองค่ะทุกคน พวกเราก็เดินชมนะคะข้าวสารนะคะ ถนนข้าวสารนะคะละลานตาด้วยชาวต่างชาตินะคะคับคั่งนะคะ มีทั้งขนมของหวานนะคะ ผัดไทยนะคะ ต้มยำกุ้งนะคะ อาหารก็เยอะแยะนะคะ พวกเราพักเหนื่อยนะคะ ก็นั่งทานอาหารนะคะ ชิลๆนะคะ ในร้านบาร์นะคะแหมวันนี้มีแขกกิตติมศักดิ์ของเรานะคะ มาเดินข้าวสารด้วยกันนะคะร้านนั่งชิลนะคะ เพลงก็เพราะนะคะ นั่งชิลๆนะคะที่คอกวัวนะคะถิ่นเก่านะคะบ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เราขอกินต่อนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด Subscribe ช่องของแหม่มนะคะ ขอบคุณมากนะคะทุกคน เจอกัน EP หน้านะคะ บ๊ายบาย